วันนี้ฝนตกค่ะ เนี่ยเปียกกัน เนี่ย เปียกกันหมดเลย ทุกตัว เนี่ย เปียกก็ยังลงมากินอาหาร น่าสงสารเขา แต่เจ้าพวกนกก็ลุมมาลุมมาโอ้ยโยนให้ไม่พอ อยากให้กระรอกกินอิ่มค่ะ ให้กระรอกกินอิ่มก่อน แต่คุณยายก็โยนให้นกนะโยนให้เยอะกว่าโยนให้กระรอกอีก แต่เขาก็ไม่หนีอ่ะเขาก็ มันจะเข้ามากวนอีก ถึงเครื่องตัดหญ้าโซนไหนอีกเนาะดังมาถึงนี่เลยค่ะ อยากให้เขาได้กินอิ่ม แต่เขาก็มีผลไม้กินเยอะแยะค่ะที่ใน <laughs> ที่บนต้นไม้นะแต่คุณยายก็ อยากให้เขาเฉยๆขนมปังมาให้เขากิน ทุกวันทุกวัน แต่ เสาร์อาทิตย์คุณยายก็ไม่ได้มา เสาร์อาทิตย์ไม่ได้มาค่ะ วันธรรมดาก็ต้องมาทุกวัน ก็ไม่ได้ไกล ก็จะมาให้อาหารเขา นกเขาตัวเนี้ย ประจำทุกวันเลยค่ะ นกเขาไม่ดื้อ นกเขาอะ นกเขาจะไม่ดื้อเนี่ยมันเหมือนนกพิราบ นกพิราบก็จะดื้อ ดื้อคือโยนไปให้แล้วก็ลุมเข้ามา อ่ะ ลุมเข้ามา ตัวนี้ก็จะกลัว นกเลยไม่เห็นกลัวเลยนกนี่ เนี่ยนกตัวเนี้ยไม่กลัวเนี่ย <laughs> นกมาอีกแล้ว นกมาอีกแล้ว อ่ะคุณยายโยนไปเท่ากันนะคะ โยนไปแล้วเมื่อกี้โยนไปเยอะกว่าอีก ไม่อยากให้เข้ามา หมดแล้วเนี่ยเราจะมากวน <laughs> กวนกระรอก เนี่ยเราจะมากวนกระรอกแล้ว เจ้านกเขามาเลยไม่เป็นไร นกเขาเขาไม่ได้ดื้อ เขาก็กินพออิ่ม แล้วเขาไม่ได้ไล่ตัวอื่นนะ นกเขาอะ ยายก็อยู่ๆเอียงๆที่นั่งคุณยาย <laughs> จะเอียง ไม่ได้ตรง มีที่นั่งด้วยค่ะ ถ้าเรา ถ้าเราเดินบ่อยนะคะ <laughs> กระรอกก็จะตื่น แล้วก็จะไม่มา คุณยายก็นั่งท่าไหนก็ท่านั้นเลย อืม อยู่ใกล้มากนะคะเนี่ย อยู่ใกล้มาก เห็นหางตัวนั้นนะ อืม แน่ แน่ เป็นอะไรกันนะ หืม แค่สองตัว วันนี้ลงมาสองตัว ยังกลัวกันอีก อ้าว หลบไปอยู่นู่นเลยค่ะนู่น เจ้าหน้าขาวหางชมพูนะคะ ตัวนี้ พยายามโยนไปให้นก ก็ตามมาอยู่ดี น่าจะอยู่ทางโน้นนะ อืม เนี่ย ให้เจ้ากระรอกได้กินอิ่ม เจ้าทองขาวไปแล้ว เจ้าทองขาว เหลือแต่เจ้าหางแดง นะ เห็นไหมคะ เนี่ย ตามมาเนี่ย เนี่ย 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 ดื้อมากเลยเนี่ย เนี่ย เนี่ย ดื้อมากเลย <laughs> เจ้ากระรอกกลัวแล้วไปแล้ว